Semua atas boleh yo. Tak boleh tak hidup.
ครับผมใครที่ เข้ามาชมนะฝากกดไลค์กดติดตามก่อนได้เลยนะครับผมนะครับ งานเซตนี้จะเป็นงานครบชุดพร้อมต่อเลยนะครับมีทั้งเสียงลำโพงบ่วงพร้อมเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูงานบ่วงกันนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆกันนะนี่จะเป็นงาน handmade เลยนะครับผม นะหลักเป็นหลักเหล็กนะครับยาวเจ็ดนิ้วนะครับผมงานพันหลักแบบเกลียวสีสีเขียวทั้งชุดเลยนะครับผม งานห่วงเป็นงานห่วง อ่าตัว เอส สองชั้นนะครับผม นะ เอ็นเบอร์เจ็ดสิบปอนด์นะครับต่อด้วยสาย พี อี มีระบบล็อกพร้อมเลย นะครับต่อด้วยสาย พี อี มีระบบล็อกพร้อมเลยนะครับผม ครบชุดเลยนะครับผม นะ นี่เป็นงานที่เสร็จแล้วนะครับพร้อมลังเก็บนะครับ แล้วก็จะได้นกสตาฟหนึ่งตัวนะครับลำโพงแล้วก็เสียงนะครับ นะพร้อมใช้งานเลยนะครับเก็บเงินปลายทางราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะ ลูกค้าที่จะสั่งนะที่ไม่มีไลน์นะครับก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้นะครับผม นะเก็บเงินปลายทางได้นะครับไม่ต้องโอนนะครับผม นะของมีพร้อมส่งเลยนะครับผม นะเพียงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรของลูกค้านะครับผมนะ โทรมาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ